นั่งสบายนะครับ ดูนะดู แย่มาก
สวัสดีครับผมนะครับตอนนี้นะครับอยู่กับพ่อเบล Lotto Racing ครับแล้วก็วันนี้นะครับอยู่กับ ร้านเบาะ PMracingShop ครับ นี่นะครับเป็นเบาะ เขาเรียกว่า เบาะเทียม หรือว่าเบาะสร้างนะครับ Forza 350นะครับผม Forza 300 350ได้หมดครับอันนี้เป็นงานเทียมนะมาแล้วนะครับ ก็จะมีทั้ง2ตอนแล้วก็1ตอนนะครับผมมี2ตอนปาดบางอันนี้ก็ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับก็ เป็นแบบนี้นะครับคือนั่งนุ่มนั่งสบายครับผม ตอนนี้สั่งจองได้นะครับ ผลิตตามสั่งนะครับผม อันนี้ได้เป็นพวกตะเข็บด้ายน้ำเงินนะครับโหสวยมากอันนี้ แจ๋วเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหลี่ยมคมเหลี่ยมคมสวยมากครับถ้าตอนหนึ่งก็จะออกแบบตรง เขาเรียกว่าตรงซิ่งเลยนะครับ นี่เป็นตรงซิ่งนะครับโอ้โหเป็นไง ก็จะดูตามพวกเหลี่ยมนี่นะครับสวยมาก เข้ารูป นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดนะครับวิธีการใส่นะครับผมมีให้ดูนะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ศึกษาในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ PMracingShop นะครับไม่ผิดหวังครับผมสำหรับให้เพื่อนๆได้เข้ามาทดลองนะครับผม กับเบาะนะครับ Forza โอเคครับฝากด้วยครับ PMracingShop